จารย์พิชายรัตนดิลกณภูเก็ตนะคะ อาจารย์เป็นอดีตรองคณบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมของนิด้านะคะ โพสต์ Facebook เอาไว้ค่ะ โพสต์ด้วยหัวข้อที่บอกว่าคดีหุ้นไอทีวีจบแล้ว
อืม
แล้วคนที่ร้องเรียนอะไรๆเนี่ยระวังตัวด้วยนะคะ ด้วยเหตุผลทั้งหมด หก ข้อขออนุญาตย่อนะคะ
ครับ
หนึ่งคือคุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดกหุ้นไอทีวีถึงแม้ว่าเป็นหนึ่งในทายาทแต่ตราบใดที่ยังไม่ได้แบ่งก็หมายความว่าไม่มีทายาทคนไหนเป็นเจ้าของถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาจะถือว่าคุณพิธาครอบครองหุ้นไม่ได้เด็ดขาด สองค่ะ พอไปถึงศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะยกคำร้องด้วยเหตุผลข้อหนึ่งนั่นแหละ แต่ถ้ารับคำร้องขึ้นมาคุณพิธาก็ยังคงมีโอกาสรอดสูง เพราะว่าบรรทัดฐานของคดีปกครองและคดีรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องพิจารณาโดยการตรวจสอบตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่ปรากฏว่าบริษัทได้ประกอบกิจการจริงหรือเปล่า ไม่ใช่พิจารณาแค่วัตถุประสงค์เท่านั้น อันนี้อาจารย์พิชัยบอกนะคะ แล้วก็มีการยกตัวอย่างด้วยค่ะ บอกว่าย้อนไปดูสิ เดือนตุลาคม หกสาม น่ะ ศาลพิพากษากรณีถือหุ้นสื่อของคุณภาดาวรกานนท์นะคะ เป็นสสพลังประชารัฐ ตามแนวทางอย่างที่บอกเนี่ยแหละ แล้วยังไม่พอนะในคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะคะ ก็บอกเอาไว้ว่าการพิจารณาวัตถุประสงค์ของบริษัทตามที่ระบุเอาไว้เนี่ยเพียงอย่างเดียว เสร็จแล้วไปมีมติว่าได้ประกอบกิจการ โดยไม่ปรากฏข้อเท็จจริง หรือพยานหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าประกอบกิจการจริงๆ อันเนี้ยพิจารณาไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ